สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำ เมนูง่ายๆค่ะ หมูผัดกะเพรา นะคะ ส่วนประกอบของหมูผัดกะเพราก็พระเอกหลักก็หมู นะคะ ใบกะเพรา เครื่องปรุง นะคะ มีพริก ขี้หนู กระเทียม พริกไทยนะคะ สูตรนี้เราใส่พริกไทยด้วยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วย น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน ซอสน้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อย นะเพื่อน ผัดกะเพราเนี่ยนะเพื่อน ดูแล้วทำง่าย นะคะ ไม่ยาก แต่จะทำให้อร่อยอะนะคะ มันก็ต้องมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการทำ นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาไปสั่งอาหารจานเดียวนะคะ บางร้านทำอร่อย บางร้านทำไม่อร่อย ทั้งๆที่ใส่เครื่องปรุงเหมือนกันหมดเลยนะคะ เพราะอะไร เราไปดูกันค่ะ เพื่อนคะ เราจะใส่น้ำมันพืช เจียว กระเทียมพริกก่อนนะคะ เราจะใส่ประมาณช้อนโต๊ะกว่าๆพอ นะคะ เพราะว่าในเนื้อหมูเขามี น้ำมันอยู่แล้วบ้างนะคะ ตอนที่เราเจียวกระเทียมเนี่ยนะคะ เพื่อนใช้ไฟกลางนะคะ อย่าเพิ่งใช้ไฟแรง พอกระเทียมเหลืองแล้วนะเพื่อนเราเร่งไฟเลยนะคะ เร่งไฟเพื่อเอาหมูใส่ นะคะ เราหมูใส่ไปแล้วเนี่ย เราตามด้วยซีอิ๊วขาวด้วยค่ะ แล้วเวลาใส่ซีอิ๊วขาวนะเพื่อนใส่รอบๆกระทะนะคะ เพื่อให้มันไหม้ค่ะ กลิ่นจะได้หอมนะคะ ซีอิ๊วขาวไหม้แล้วมันจะไปเพิ่มความหอมของ ผัดกะเพราของเรานะคะ น้ำมันหอยเพื่อนก็กะเลยประมาณสองช้อน นะคะ แล้วแต่ชอบ แล้วจะใส่ซีอิ๊วหวานนิดหน่อยนะคะ เพื่อปรุงสีเท่านั้นค่ะ ไม่เยอะนะคะ ถ้ามันแห้งมากไปเพราะไฟแรงเพื่อนเติมน้ำได้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวหมูจะไม่สุก น้ำตาลทรายนะเพื่อนเล็กน้อย นะคะ ใช้ได้เลยค่ะเพื่อน เพราะเราผัดไฟแรง ผัดกะเพราจานนี้จะออกมาแห้งๆนะคะ รสชาติเข้มข้นค่ะ เดี๋ยวเราไม่เรียบร้อยแล้วเพื่อน เพื่อนๆคะ ผัดกะเพรา ของเรา นะคะ เรียบร้อยแล้ว รสชาติ ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะเพื่อน ถ้าเพื่อนสังเกตดีๆในช่วงของเวลาผัด นะคะ จะเห็นว่าเทคนิคนิดเดียวของการที่ทำให้กะเพราหอมขึ้นนะคะ เวลาผัดหมูเนี่ยเพื่อนตอนใส่ซีอิ๊วขาว ให้เพื่อนใส่รอบกระทะนะคะ ให้ใส่ไปโดนที่กระทะเลยค่ะ อย่าไปโดนเนื้อหมูเพื่อให้ ซีอิ๊วขาวเนี่ยไหม้ นะคะ แล้วค่อยลงมาหาเนื้อหมู รสชาติและกลิ่นก็จะหอมมากขึ้น นะคะ แล้วเราเพิ่มสีให้ไม่ให้เข้มนิดนึง ด้วย ซีอิ๊วดำหวาน นะคะ เล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ดูเนื้อหมูเนี่ยเข้มขึ้นน่าทาน เพราะเราผัดแบบแห้งๆนะคะ เราแทบจะไม่เติมน้ำเลยเติมน้ำนิดหน่อย ไม่ให้กระทะไหม้เท่านั้นเอง นะคะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ สูตรนี้ แล้วจะติดใจโดยเฉพาะสายสุรานะคะ ผัดแห้งๆอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับเมนูกับข้าวของเราอย่างอื่นอีก สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ